สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขนะครับ คือเวลาเราเปิดเน็ตแล้วเน็ตมันไม่ขึ้น เราทำยังไงดี อันนี้หลายๆคนไม่หาทางออกไม่ค่อยจะเจอ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ คือเราเปิดเน็ต เราตั้งค่า APN เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเน็ตมันไม่ขึ้น ทำยังไง รีสตาร์ทเครื่อง เน็ตก็ยังไม่ขึ้นอีก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่าผมตั้งค่า APN เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ ผมเปิดเน็ตแล้วนะครับ เนี่ยผมเปิดเน็ตแล้วนะครับ ไม่ขึ้น นี่ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นทั้งสองอันเลยครับ แล้วพอรีสตาร์ทปุ๊บ พอเปิดขึ้นมาใหม่ ก็เหมือนเดิม ใช้ไม่ได้ เปิดเน็ตไม่ได้ อันนี้เป็นเฉพาะเครือข่าย AIS นะเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเครือข่ายอื่นจะไม่เป็นแบบนี้ แต่ AIS จะแปลกกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ง่ายๆครับ วิธีง่าย เข้าไปที่โทร แล้วก็กดดอกจัน 129 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม โทรออกครับ รอ SMS มานะครับ ที่เป็นแบบนี้เหมือนว่าทางระบบมันจะปิดอินเทอร์เน็ตเราไปโดยอัตโนมัตินะครับ ในบางครั้งนะครับ ในบางครั้ง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ จะมีข้อความเข้า ปัญหานี้จะเจอเฉพาะ AIS นะครับ เครือข่ายอื่นที่ลองมาไม่เคยเจอ จะเจอเฉพาะ AIS แปลกมาก ผมเปิดเน็ตอยู่นะครับเนี่ย อาจจะนานนิดนึงนะครับ เนี่ยพอมี SMS มานะครับ ให้เราปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วก็ ลองเปิดเน็ตใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเน็ตกันดูนะครับ เนี่ยครับ เน็ตก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองครับ สำหรับ คนที่ตั้ง APN แล้วเน็ตไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ วิธีที่ผมทำเนี่ยนะครับ ได้แน่นอน ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ